หายแล้ว นี่ฮะเช้าๆก็เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อก็เป็นลูกปลาทูฮะมาดูกันครับ
ปลาอะไร
ปลาทูปลาทู
มึกกันเปล่าไม่รู้นะ เกิดวันที่ออกมาเนี้ยมาดูเขาออกมาตีหนึ่งนะ ออกมาตีหนึ่งเงินกลับไป
ได้แล้วฮะ
กับแจ้งเลยนะไปเป็น10 โล
นี่ฮะตอนนี้เราก็มาโหลดสาย เข้ารอกกันนะครับ สายที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น Buffalo นะฮะ นี่ครับสาย Buffalo ของอัลลัวครับ เป็น fishing line Big Game นะฮะผมใช้ 20 ปอนด์ครับวันนี้ diameter ก็ 0.40 ครับ ความยาวก็เดี๋ยวให้เต็มรอกเลยฮะเผื่อปลาวิ่งครับ โอเคเดี๋ยวผมต่อแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะโยนเข้าไปในนี้ โอเคครับ ได้หน่อย
เออ
เอาแล้วนะฮะ
ตายูนั้นโทรมาจากสัตหีบเลย
ตอนนี้
มึงอีกนู่น
เริ่มมีการเคลื่อนไหวครับผม
นี่ดอกรอแวะดูหัว
ตามรับชมนะฮะ
มาได้วางเลยกับเนื้อ หมูหมูอย่างนั้น ให้เราทำดอกรอเลยได้ทำกลับจะสัตหีบเรียบร้อยเลยวะ
เรื่องต้องถึงมือไต่ครับผม มาแล้ว
บาเถอะ
ตัวแรกนะฮะ
คนที่เจ้าให้ตามนมาติดต่อฮะ ที่เจ้าให้ตามนมาติดต่อ
ที่สายพันธุ์ทางนู้นด้วย
อยู่เฉยบ่อยไม่เอาไม่หลับปากใครเพ
ทำไงพี่
ตู้ดอง ตายุ่นก็อย่าทำ ไอ้เจ้าเขานั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วแหละทิ้งไปเลย อยู่เปล่า บอล
อยู่ เดี๋ยวมันมาทางนี้ค่อยๆค่อยๆ ยัง
โอตะกูอยู่
ตะกัว
ร้านเนื้อ
ตาลีตาลี
เต็มไปเลย
ตาลีตาลีตาลีมานี่ก่อน
ใส่ได้เลยใช่ไหม
อย่าเพิ่งมานี่พังนี้ปลดตะกัวก่อน กัวดึงไว้แน่น ปลดตะกัวปลดตะกัว ลูดลงไปแล้วก็ปลด อย่าให้สายหย่อน ดึงเลยดึงให้ขาดก็ได้ ดีดปากกันนะ <laughs> เดี๋ยวเรื่องเตรียมมันไกลไว้เดี๋ยวครั้งหน้า
ฮะ
เตรียมกันไกลตัดปุ๊บเลย
หน้าใส่กระเป๋าไปเลย
มาแล้วนะครับตัวแรกของเรา ประคองสุดชีวิตฮะตัวนี้
หาคนนี้หาจากมือประมาณนั้น มาเก็บใส่ทั้งในถุงขยะปะวะ
ชัวร์เลย
เดี๋ยวหาทั้งเช้าเนี่ยหาทั้งมาเลย
ไม่มีนะ
ไม่มี
ผ้าขนหนูผืนนั้นนะ
พื้นที่เราถ่ายรูปกันเมื่อวาน พื้นนั้นเจ็ดตีด้วย
อยู่ข้างไม่มีนี่หวะ
ไม่มีต้องหาต่อไปเนี่ย
เอ้า
ใจเย็น เย็นใจเย็นเลย อย่าลุดแบบเมื่อวานไม่ไหว เดี๋ยวลุดปลากระดาหมดเลย มา
ติดท้องเหรอวะ
เอาของอันของผมมาดีกว่าขนาดมือด้วย
นี่มันสั้น
น้ำมัน
หน้ามันกว้างเกินนะ
ไม่ขนาดมือ เดี๋ยวทำ มีต้องอันทำไปต้องอันเล็กตั้งเพ ดำไม่รู้อะยังดีเลย
เหล็กมันยังมีอยู่แต่ด้ามผมไม่มีแล้วไง
บอย สามารถทำไหม ยัง ให้หัวตัดไม่รู้ตันยังเว็บเลยผมไหม ลนไปดัดเป็นนิ่งเลย
เดี๋ยวค่อยๆไหลเป็นสายน้ำเลยเดี๋ยว ติดท้องเดี๋ยว โหมาเงยไปอีกแล้ว
ว่ามันแบงเลยนะ
หุ้ยอะไรปึ๊ดปึ๊ดวะ เฮียเบ็ดหลุดปะวะ ปึ๊ดเบ็ดหลุดไปตัวปะวะ
เหลือใจเย็น ผมจะว่าแบบเมื่อวานนะเฮ้ยไม่มีทีจะเกี่ยวปลา
<laughs> เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย ไปมั้ย มันต้องให้เงียบเงียบด้วยอย่างเงี้ย เช้าๆเลย ไอ้หลักมันนั้นแบบนี้มันดึงปลานะเหมือนกับดึงลูกปลาทูอะนะ นั่นนะ เหมือนกับมันดึงปลาทูเลยอะ
สายบัฟฟาโลทำงานแล้วนะฮะวันนี้ ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย ชัวโอ้โหมาละตัวแรกครับ โอ้โหกว่าจะได้
อย่าตลบอยู่หัวเรืออี
เช้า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 เอายาสลบหน่อย
ระวังขา
ไม่ได้ดึงไว้อยู่ดึงไว้อยู่
อ่ะจับนี่สิ วางยาก่อน
นะครับไม่รู้อยู่หรือเปล่านะฮะ เหมือน อยู่มั้ง เฮ้ยไม่อยู่อ่ะ จริง เฮ้ยตัวอะไรคาบวะ ลอกลั่นเลย
สามหัวพี่
เดี๋ยวดูรอยก่อนเหยื่อยังอยู่วะ พิสูจน์หลักฐานก่อน
ขาดไปแล้วมั้งนะ
พิสูจน์หลักฐานก่อน
อ่ะโดนเมื่อกี้เปล่า รอยกระยำเหรอ
ไม่ลอย ไม่มีรอยคราบเลย
ผ่านสาย
นี่
ต้องโดนเลยมันก็จะไปไง
ปลาอะไรวะ
ฮะ
กัดโดนสายยังไม่โดนเบ็ดนี่หงิกเลย เบรกหวานด้วยเปล่าวะ ฮู้
เสียงนี่
เสียงนี้มันอยู่นะเนี่ยเสียงเนี้ย
โอ้โห
เสียงมันอยู่
ปลาตัวด้วย
อ๋อไปดีกูดูน้ำ
พออุดน้ำปุ๊บมันจะไม่นั่นไง ต้องทำเป็นแท่งขึ้นมาเจาะรูเยอะๆว่าจะทำใหม่ขึ้นคานเนี่ยไม่ทำดิ จับเลย นานทีเอ้ย ไม่อยู่อีก
กัดไม่โดนเหยื่อพี่ใช่ไหม
นี่ครับ เมื่อกี้มันดึบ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 นะครับดูรอยฮะ มันกินชำนาญจริงๆกินไม่โดนเบ็ดโอ้โหสุดยอด ยอมรับเลยครับ แน่นอน นี่ฮะผลงานของผมครับย้ายหมายมานะฮะ ดูครับ มันเอาทั้งเบ็ดทั้งปลาไปกินเลย นี่ โอ้โห ดู นี่ตอนนี้เราก็ลอยไปใหม่สองสายนะฮะ นี่เรือลำข้างๆก็กินแล้วครับ นี่ฮะลำฝั่งนู้นนะฮะ มีสองลำครับลำน้ำเงินกำลังไหลเรือไปโศกเหยื่อฮะ <laughs> มองลุ้นกันหน้าดูเว้ย ไอ้เหี้ยผีหลอกก็แหละ ผีหลอกแล้ว โอ้หลอกให้เรามาจอดตรงนี้ผีหลอกเราได้อะ หลุดจริงอะ ไอ้เหี้ย โอ้ยผีหลอกเราได้อะ ตายตายตาย ไอ้เหี้ยเอาแต่ เนี่ย
โอ้ยกลับจากบ้านนั่นแหละเลย
โอ้โห ตาย เอาอีกแล้วนะครับนี่ครับเหยื่อ โอ้สองทีแล้วครับไม่อยู่ครับ ก็ปลาก็กินอยู่นะฮะแต่ว่าวันนี้น้ำมันเป็นสองกระดองน้ำบนมันไปทางหนึ่งเชี่ยวแล้วก็น้ำล่างก็ไปทางหนึ่งครับ มันก็เลยทำให้ปลาเนี่ยกินเวลาปลากินแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ นะก็ได้มานิดหน่อยครับช่วงเช้าส่วนช่วงบ่ายก็หาปลาสักกับข้าวกันครับก็ตอนนี้มืดและเย็นและประมาณ 5:30 แล้วครับเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูปลานะฮะ ที่ฝั่งถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวจะ เปิดลังให้ดูปลาครับก็ได้ปลากับข้าวมาเยอะแยะเลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็เหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับทริปหน้าผมจะไปตกปลาแบบไหนตกปลายังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้ก็ดูครับหน้าไหม้หมดเลย โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
นี่โทรศัพท์ผม
นี่ฮะปลาที่เราได้ครับอินทรีเอาไปสว่างสว่างหน่อยจับหางจับหาง เฮ้ย
นี่พอนว่าตัวช่วยด้วยไหม
เออเนี่ยตัวกำลังเลยเนี่ย
นี่ตัวใหญ่แล้ว
นี่
อุ้ย
นี่ใส่ใหญ่พอน
เอาโชว์หน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ไอ้เรื่องอะ
อืม
รุ่นนี้ใส่ใหญ่เลยอะ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับวันนี้ครับ ก็ สำหรับใครที่ต้องการตกปลาแบบนี้นะฮะก็
เนี่ย เนี่ย
อืม
ทักเข้ามาได้ครับใน Facebook โทนี่บอยนะฮะ
เฮ้ยเอาอีเป้าไอ้เบี้ยบอยไอ้